สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้เป็นวันเกิดของใครบ้างครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันนี้ตรงกับวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยเราครับ คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกและคนเดียวของประเทศไทย ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ชิงพื้นที่ข่าวโดยแฟนคลับของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของเราเนี่ยได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับอดีตท่านนายกรัฐมนตรี และก็สร้างจุดขายในเชิงตลาดให้เราได้เห็นกัน ผมอ่านข่าวนี้แล้วเนี่ยก็นึกอดทึ่งในความคิดของแฟนคลับของท่านจริงๆครับ คือเหมารถตุกๆ แล้วก็ติดป้ายอวยพรวันเกิดให้กับคุณยิ่งลักษณ์ด้วยครับ เพจยิ่งลักษณ์ชินวัตร Forever โพสต์ภาพกิจกรรมอวยพรวันเกิด อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย ในวัย ห้าสิบสี่ ปี ด้วยการติดป้ายอวยพรวันเกิดท้ายรถตุ๊กๆ ณ สถานีรถไฟหัวลำโพง ระบุแม้เราจะอยู่ไกลกัน แต่ใจก็ยังคิดถึงเสมอ แหมหวานจริงๆนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ปัจจุบันหนีความผิดไปอยู่ที่ต่างประเทศ อย่างไรก็ตามในเพจยิ่งลักษณ์ชินวัตร Forever ที่มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน ได้ออกมาโพสต์ภาพกิจกรรมที่ทางเพจอวยพรวันเกิด ด้วยการติดป้ายอวยพรไว้ท้ายรถตุ๊กๆ บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง โดยทางเพจได้ระบุว่า อยู่ไกลแต่ใจคิดถึง วันเกิดปีนี้แม้เราจะอยู่ไกลกันแค่ไหน ระยะทางก็ไม่อาจกั้นความรักและความคิดถึงได้ จึงขอส่งความคิดถึงและอย่างมีความหวังค่ะ ปีนี้พวกเราขอเซอร์ไพรส์วันเกิดท่านนายกยิ่งลักษณ์กับรถตุ๊กตุ๊กณสถานีรถไฟหัวลำโพง พร้อมติดป้ายอวยพรวันเกิดสุดพิเศษ จึงนำภาพบรรยากาศมาฝากนายกยิ่งลักษณ์ผ่านเพจนี้ค่ะ แม้เราจะไกลกัน แต่ใจก็ยังคิดถึงเสมอนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ นายกในดวงใจ ก่อนหน้านี้ทางอดีตนายกหญิงได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กฉลองวันเกิดล่วงหน้า ด้วยการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาให้แฟนคลับในแฟนเพจจำนวน สองร้อย คน โดยสเปรย์แอลกอฮอล์ดังกล่าว นางสาวยิ่งลักษณ์เลือกกลิ่นโกโก้ชาแนลและเลือกใช้สีชมพู ซึ่งทางนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้แจกให้กับแฟนเพจไป สองร้อย คน เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการหลบหนีหมายจับไปใช้ชีวิตในต่างแดน ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ฉลองวันเกิดล่วงหน้าด้วยการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาให้แฟนคลับในแฟนเพจกว่า หก ล้านคน โดยสเปรย์แอลกอฮอล์ดังกล่าว นางสาวยิ่งลักษณ์เลือกกลิ่นโคโค่ชาแนลและเลือกใช้สีชมพู ทั้งนี้อดีตนายกรัฐมนตรีที่หนีความผิดไปอยู่ต่างประเทศได้ระบุข้อความว่า มีของเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าหนึ่งวัน เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาไว้ล้างมือเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า จากพี่แจ๋นพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ ที่ทำส่งมาให้เป็นพิเศษเนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ กลิ่นโคโค่ชาแนลหอมสดชื่นมากค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่แจ๋นมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ชอบมากๆค่ะ จึงขอถือโอกาสนี้ส่งมอบความรักและความห่วงใยในการดูแลสุขภาพของทุกท่าน และแฟนเพจยิ่งลักษณ์สำหรับ สองร้อย ท่านแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับแฟนเพจทั้ง สี่ ล้านไลค์ ห้า ล้านไลค์ และ หก ล้านไลค์ที่ยังคงเหนียวแน่นเป็นแฟนเพจกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ดิฉันได้ขอให้ทางทีมงานจัดส่งสเปรย์ไปให้ทุกท่านทางไปรษณีย์เพื่อที่จะบอกว่ายิ่งลักษณ์ยังคิดถึงและห่วงใยทุกท่านเสมอค่ะแม้เรามีอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าท่านได้ทำในสิ่งซึ่งมีความอบอุ่น มีความหวานและลึกซึ้งกับแฟนคลับของท่านอย่างแท้จริง ถ้าดีนะครับ ท่านควรกลับมาอย่างเมืองไทย และก็แจกข้าวหอมมะลิให้คนละถุงน่าจะเป็นที่ยินดีของทุกคนดีกว่าจะแจกน้ำหอมโคโค่ชาแนล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ